ไปเที่ยวต่างประเทศแบบไม่เอารถเข็นไป
ความทุลักทุเลนี้ brief กันตั้งแต่ตอนอยู่บ้านก่อนออกเลยค่ะ
อยากเข็นกระเป๋าสีทองผู้โดยสารนั่งกระเป๋าสีทองก็ได้นี่ครับถ้าง่วงนอนล่ะครับ
โอเค ชี้แจงความกังวลก่อนเลย แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย ทริปนี้เราไปสวิตเซอร์แลนด์กันค่ะ มีอากูอาอีอาม่าแต่อากงไม่ไปด้วย เป็นทริปที่เราจะไม่เช่ารถ ปกติเราก็ห่อไปได้ทุกอย่างโยนๆเข้าไปในรถ แต่ครั้งนี้เราจะขึ้นรถไฟกันค่ะ ครั้งแรกเลยนะ วัดดวลใจกันสุดๆ แต่ยังไม่ถึงแค่transit ก็ป๊อกแล้วค่ะ ดีนะ มีกระเป๋านั่งได้ ไม่งั้นเธอคิดดูฉันจะไปยังไง สลบคานี้ โอ้โห หลับได้ทุกสถานการณ์จริงๆ คือคอพับโยกเยกยังไงก็จะหลับไม่ไหวจริงๆ เริ่มมาก็ใจไม่ดีแล้วค่ะ แล้วมันจะไหวไหมเนี่ยที่เหลืออีกทั้งทริป จะมีร้องถามหารถเข็นไหมนะไม่ใช่ลูกนะ แม่นี่แหละคิดถึงรถเข็น
คิดถูกแล้วล่ะที่ไม่เอารถเข็นมา ไม่งั้นแย่แน่ๆ ไม่เอารถเข็นมา
มันก็ไม่ต้องมาพับมาเก็บหาที่ไว้อะไรให้มากมาย แถมได้แจกจ่าย delegate task ให้เด็กๆ รับผิดชอบตัวเองอีกต่างหาก เดินเองเลยจริงๆ ตั้งแต่เช้ายันฟ้ามืด เดินกันไปแบบไม่ได้พักเลยค่ะ แต่พอได้ขึ้นรถ tram เท่านั้นแหละ ปอกหลับสนิท น่าจะเป็นทริปที่ได้ฝึกความอดทนทั้งแม่และลูกเลยค่ะ หนาวก็ต้องทน เมื่อยก็ต้องเดิน แม่เชื่อในตัวแฝดเสมอเราทำได้